แซงแซง
สวัสดีครับจูผมครับร้านอีคาวโดครับหรือช่างอีหนองคายครับ มื้อนี้ครับเป็นงานเครื่องเสียงครับ ผมจะ เฮ็ดอีกไปส่วนหนึ่งแหละครับผมจะพามาชมครับรถคันนี้ครับผมว่ามีอย่างแน่ครับ ผมก็ได้ประกอบเป็นบางส่วนแล้วครับสิบ่ได้ถ่ายรีวิวตอนผมตัดไม้ตัดหยังนะครับผมจะรีวิวให้ไปเห็นเป็นบางส่วนครับพามาเบิ่งครับทางรถ ตัวนี้เป็นโตโยต้าครับวีโก้ครับผม4ประตูครับตัวนี้ ไม่ คันนี้นี่ไม่ผม เฮ็ดซาวตีตู้เฮ็ดซาวเฮ็ดหยังให้เฮ็ดแผงให้แต่ว่าลูกค้าเพิ่นสิเอาไปเฮ็ดสีเองครับผม พาชมครับ ตัวนี้เป็นลูกค้าเพิ่นบอกว่า เฮ็ดตัวนี้เป็น sub 15นิ้วครับลงพื้นคู่หนึงแล้วก็จะมี mid low ครับ10นิ้ว16ดอก ใส่โคตรหลายแล้ว16ดอกครับแล้วก็จะมีเสียง เป็น8นิ้วครับอีก16ดอกตัวนี้ผมก็ได้ขึ้นโค้ง เป็นที่เรียบร้อยเป็นบางส่วนครับตัวนี้เป็น10นิ้วครับอยู่ทางข้างเป็นตู้ดินครับ ขางละ4ดอกเป็น8ครับ เบื้องด้านหลังครับ แล้วก็จะมียิงมาหลังอีกครับ แน่นๆครับเป็นไม้อัดแท้ครับตัวนี้ มาด้านหลังอีก8ดอก ตัวนั้นขาง4ครับ ขางนี้4 8แล้วก็หลังอีก8เป็น16ดอกครับผม แล้วก็จะมีเสียงกลางครับเป็น8นิ้วครับ8นิ้ว8นิ้วเฮ็ด เป็นบางส่วนผมกำลังขึ้นโค้งครับมารีวิวให้ พี่น้องเครื่องเสียงเขาเบิ่งครับผมใครที่มัก ในงานเครื่องเสียงครับมักในงานแบบ ตัวนี้เฮ็ดเป็นสไตล์แบบเพิ่นน่าจะเอาไปแห่นะครับผม เดี๋ยวนี้กระแสรถแห่เขากำลังมาแรงครับ เสียงกลางแปดนิ้วก็จะมีเสียงกลางขึ้นตรงนี้ครับผม เป็นยิงมาข้างหลัง4 4อาจจะเหลืออีก12ดอกเนาะ4 9 10 11 12 2 13 4 15 16เหลือ8นิ้วอีก12ดอกครับผมจะเฮ็ดอาจจะเป็น ขึ้นมาข้างหลังนี่ครับเป็นพับลงอีกเป็นส่วนหนึ่งครับ จังไดเดี๋ยวอีกขั้นตอนหนึ่งเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้เบิ่งครับตอนนี้ผมเฮ็ดให้เป็นบางส่วนครับผม เดี๋ยวรอเบิ่งอีกส่วนหนึ่งครับ ไปติดตามกันครับ ตอนนี้ ผลงานก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับรอลูกค้ามารับรถครับผม เดี๋ยวมาพามาเบิ่งอีกครับตอนนี้ ตรงนั้น ถ่ายเบิ่งตอนนั้นเป็นอีกขั้นตอนหนึงครับตอนนี้เป็นเสร็จที่สมบูรณ์แล้วครับ
ครับ FC ครับ
ของจะประมาณนี้ครับผม ตอนนี้ลูกค้าให้ผมขึ้นโค้งไหนครับแต่ว่าลูกค้าจะไปเฮ็ดสีเองครับ นี่ครับชุดหลังจะเป็น8นิ้วครับ แต่ช่องนี้ เพิ่มเติมขึ้นมาครับ แต่ผม จะเป็นตู้พับครับตู้พับลงอีกผมจะเอาขึ้นมาให้เบิ่ง เดี๋ยวให้ลูกค้าไปใส่ บานพับครับพับแล้วนั่นขึ้น จัดให้เป็นตู้ลิ้นครับสวยๆ เวลาลูกค้าไปเฮ็ดสีครับเวลานั้นก็ใส่บานพับพับลงครับพับเก็บไม่ให้มันสูงเกินครับแล้วก็จะมีผ้าคลุมให้ครับ เดี๋ยวผมจะว่าให้ฟังอีกครั้งนะครับ ตัวนี้ อีกเทื่อหนึ่งชุดนี้เป็น ชุด15นิ้วครับ15นิ้วลงพื้นคู่หนึ่งครับผมแล้วก็10นิ้ว12ดอกครับ เป็น ตู้เป็นมิดโลครับแล้วก็เป็น8นิ้วอีกเอ้ย10นิ้ว16ดอกครับลืมไปครับ แล้วก็8นิ้วอีก16ดอกครับตัวนี้ ใส่เป็นไม้อัดแท้ครับตาภูเขา แข็งแรงครับ เดี๋ยวมือแรงลูกค้าก็มารับแล้วครับผม จังไหนคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์ครับฝากกดแชร์ครับสำหรับคนมักเครื่องเสียงครับทีมงานเครื่องเสียงไม่ว่าจะเป็นในที่ต่างๆครับผม จังไหนก็ฝากร้านไว้กันแล้วกันครับ ร้านอีคาวออดิโอครับจังหวัดหนองคายครับร้านเขาตั้งอยู่ หนองสองห้องครับบ้านค่ายบกหวานครับผมหรืออีกช่องทางหนึ่งครับทางช่อง YouTube ช่างอีหนองคายครับแล้วก็ติดทางเพจทางร้านของเขาครับ เพราะว่าสิเป็นฟิล์มกรองแสงครับเครื่องเสียง เขาก็เฮ็ดเครื่องเสียงเดินระบบครับแผง sound งานตู้ทุกอย่างครับแล้วแต่ลูกค้าจะมีของมาให้เฮาก็แล้วแต่ครับผม จัดให้ทุกคนครับผม หรือเป็นอีกทางหนึ่งครับฝากไว้ก็แล้วกันครับทางรถแห่ครับว่าจะเป็นงานต่างๆครับผมรถแห่ ลูกค้ามักแบบจังไดครับแห่บ่หรือเอานักร้องเฮาจัดมีให้หมดครับผมนี่ครับก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ครับฝากกดติดตามทางช่อง YouTube ด้วยครับผมช่างอีหนองคายครับ สำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับ